ยามาฮ่าจัดหนักจัดเต็ม เชิญสื่อมวลชนร่วมทดสอบ New เอ็ม ที ศูนย์สาม Sport Naked Bike ที่สุดในคลาส สามร้อย ก่อนเปิดราคาในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด พร้อมรุกตลาด Sport Naked Bike คลาส สามร้อย ครั้งใหม่ เชิญสื่อมวลชนชั้นนำของเมืองไทย ร่วมขับขี่ทดสอบและสัมผัสสมรรถนะของ New เอ็ม ที ศูนย์สาม ใหม่ Dark Lightning ที่สุดในคลาส สามร้อย กับ Sport Naked ของ ยามาฮ่า โดย New เอ็ม ที ศูนย์สาม ใหม่มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ขนาด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ที่ให้อัตราเร่งสุดเร้าใจทุกการบิดคันเร่ง พร้อมด้วยการออกแบบดีไซน์ใหม่สุดเท่ดุดัน ตั้งแต่หัวจดท้าย ด้วยชุดไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบ Twin Eyes และเทคโนโลยี Monofocus แอล อี ดี เรือนไมล์หน้าจอใหม่แบบ Full แอล ซี ดี โดดเด่นเห็นชัดครบทุกฟังก์ชัน พร้อมตอบสนองการขับขี่ที่เร้าใจมากยิ่งขึ้น ด้วยโช้คหน้า Telescopic แบบ Upside Down เพิ่มความมั่นใจด้วยระบบเบรก เอ บี เอส โดยทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด จะทำการเปิดราคา New เอ็ม ที ศูนย์สาม ใหม่อย่างเป็นทางการ ภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด หรือ Motor Expo สองพันยี่สิบ Impact เมืองทองธานี พร้อมราคาสุดพิเศษสำหรับผู้ที่จอง New เอ็ม ที ศูนย์สาม ใหม่ Dark Lightning ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ยามาฮ่า ขีดกลาง มอเตอร์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้น
วันนี้เรามีการเชิญสื่อมวลชนเข้ามาทดสอบขับขี่ Yamaha New เอ็ม ที ศูนย์สาม ก่อนที่จะเปิดตัวจริงในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ที่ Motor Expo สองพันยี่สิบ ครับ เป็นรูปร่างหน้าตาดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัวเดิม คือมีโฉมหน้าที่ดุดันมากขึ้นที่สำคัญนะครับ เรามีโปรโมชั่นที่อยากให้เรามีโปรโมชั่นจองออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่เปิดตัวนะครับ เป็นเวลา เจ็ด วันสำหรับ สองร้อย คนแรกเท่านั้น เป็นราคาพิเศษ ลูกค้าที่สนใจสามารถจับจองได้นะครับ ในช่องทางออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ Yamaha แล้วก็ Yamaha Society Thailand แล้วก็ทางร้านผู้จำหน่ายทั่วประเทศ หลังจากจองวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เรียบร้อยนะครับ รถจะพร้อมส่งมอบถึงมือลูกค้าทุกคนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไป หลังจากครบ สองร้อย คันแล้วลูกค้าที่สนใจก็สามารถซื้อได้ในราคาปกติครับ
วันนี้เป็นวันที่เราได้มา sneak preview Yamaha เอ็ม ที ศูนย์สาม รุ่นโฉมใหม่ คือในหลักใหญ่ใจความของเครื่องยนต์ของอะไรพวกนี้มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปชัดเจนเลยเนี่ยคือดีไซน์ภายนอกของมัน ดูดุดันมากขึ้น aggressive ดูใหญ่มากขึ้นนั่นเองครับ สิ่งสำคัญเลยที่เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้คือทันทีที่คุณคร่อมท่านั่งของมันจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ ดีไซน์ของตัวรถจากปกติจะดีไซน์ให้สมมาตรกันทั้งคันใช่ไหมฮะตอนนี้เปลี่ยนเป็นแบบ steel bull หรือว่ากระทิงเหล็กทุกอย่างมวลทุกอย่างมาอยู่ด้านหน้ามากยิ่งขึ้นทำให้คุณสามารถควบคุม handling รถได้ดีมากยิ่งขึ้น การควบคุมรถเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้น และด้วยแฮนด์ที่เล็กและต่ำครับทำให้คุณมีความได้เปรียบเวลาใช้งานมุดการจราจรในเมือง แต่ถ้าใครที่อยากได้การควบคุมที่ดีขึ้นนะครับก็ แต่งได้นะฮะ after market ยกแฮนด์ให้สูงขึ้นใกล้ตัวมากขึ้นเนี่ย กว้างขึ้นก็จะให้การ handling ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ การส่งกำลังของเครื่องยนต์ สามสองหนึ่ง ซีซี สอง สูบเรียงเนี่ยทำได้ดีมากๆ มีความ smooth ส่งกำลังได้ทุกย่านรอบครับ ตั้งแต่เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยโอ้โห ให้อัตราเร่งที่ดีมากๆเลยนะครับ แม้วันนี้เราไม่มีโอกาสได้ขี่แบบเต็มคันเร่งนะครับ แต่ก็พอจะบอกได้ว่า New เอ็ม ที ศูนย์ สาม ดีขึ้นกว่าเดิมมากจริงๆครับ